อ่ะสวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอากลับจากโคกหนองนาแล้วเนาะพี่น้องเนาะกลับมาอยู่บ้านคือเก่านะครับเพราะว่ามื้ออื่นเฮ็ดงานนะครับเอาพี่น้องเขาสงสัยหลายคนนะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วทุกส่วนเออส่วนใหญ่นะครับพี่น้องแต่ละช่องส่วนใหญ่จะนำเสนอจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีแดงเป็นหลักสีเขียวจะบ่ค่อยมีผู้ใดเอ่ยถึงเนาะพี่น้องเนาะฉะนั้นพี่น้องก็เลยบ่ค่อยมั่นใจว่าไอ้สีเขียวเนี่ยมันแม่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบ่มันใช้ประโยชน์ได้จริงบ่นะครับ นะครับเพราะว่าผู้บางคนสำหรับโดยเฉพาะมือใหม่ๆนะครับผลิตขึ้นมาที่แรกจะส่วนใหญ่จะพากันเป็นสีเขียวกันก็เลยบ่ค่อนข้างมั่นใจ พอใหญ่แล้วกูฟาดเขาป้าหลายขวดเลยย้อนเขียวนี่แหละ <laughs> เฮ็ดขึ้นมาแล้วได้แต่ขี้ไข่น้ำแล้วว่ะเสียดายไข่ท่านเอาจริงๆนะครับมันคนละอย่างกับขี้ไข่น้ำเด้อพี่น้องเด้อไอ้น้ำขี้ไข่น้ำหรือน้ำเขียวที่เขาได้จากการใส่ปุ๋ยลงไปในน้ำเลี้ยงด้วยปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักขี้งัวหรือปุ๋ยยูเรียนะได้น้ำเขียวคือกันพี่น้องแต่เขียวอีกแบบนึง ตัวนั้นเป็นสาหร่ายเล็กๆเอิ้นว่าน้ำเขียวคอเลล่าที่เขาเจ้าใส่เลี้ยงลูกกุ้งลูกปลานะครับพี่น้อง ตัวนั้นใส่ไนโตรเจนเป็นอาหารของเขานะครับพี่น้องเขาใส่ไนโตรเจนนะครับใส่ธาตุไนโตรเจนเป็นอาหารเพื่อสังเคราะห์สารสีเขียวขึ้นมานะครับส่วนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวนะครับเป็นจุลินทรีย์ที่ เลี้ยงด้วยโปรตีนก็คือโปรตีนจากไข่พี่น้องนะครับได้สีเขียวนะครับแม่นปลาไว้ดนมันก็จะบ่ตกตะกอนพี่น้องนะครับจะไม่ตกตะกอนนะครับพี่น้องมันจะเขียวอยู่จังซี่ล่ะหรือตกน้ำก็บ่ใสนะครับแต่ยังเขียวคือเก่าคือจัง คือจังเดียวกันกับไอ้สีแดงนี่แหละนะครับถึงจะตกตะกอนน้ำก็ยังแดงคือเก่านะครับพี่น้อง ฉะนั้นนะครับก็เลยบอกว่าถ้าพี่น้องเพาะจากไข่นะครับ ก็จะได้น้ำเขียวเนี่ยเอิ้นว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวนะครับพี่น้องว่าเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแน่นอนนะครับ เพราะว่าจุลินทรีย์มีอยู่สองประเภทนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีสองประเภทคือ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีแดงกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวหรือถ้าสีแดงเอิ้นที่เรียกว่าเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีม่วงนั่นเองนะครับถ้ามันมีปริมาณเข้มข้นคักๆมันก็จะเป็นสีม่วงนะพี่น้องเนาะ นะครับเนี่ยมันจะเป็นสีแดงๆออกม่วงสิละนะครับกับสีเขียวถ้าสีแดงม่วงเอิ้นว่า อย่างก็ purple photosynthetic bacteria หรือเอิ้นย่อๆว่า purple bacteria นะครับพี่น้องถ้าสีเขียวก็ green photosynthetic bacteria หรือ green sulfur bacteria นะครับพี่น้องมีสองประเภทนะครับคุณสมบัติเนี่ยบัดนี้นะครับคุณสมบัติก็บอกไปแล้วว่า ทั้งสีแดงทั้งสีเขียวเนี่ยมีคุณสมบัติเหมือนกันนะครับถึงไนโตรเจนคือกันไฮโปรตีนคือกันนะครับนะครับย่อยสลายแร่ธาตุอินทรีย์วัตถุในดินคือกันนะครับค่าความเป็นกรดเป็นด่างเด้ซ้ำกันบ่ค่าการนำไฟฟ้าซ้ำกันบ่นะครับเดี๋ยวมื้อนี้ จะมาวัดให้พี่น้องเบิ่งเพื่อความมั่นใจนะครับโดยเฉพาะมือใหม่ที่ผลิตขึ้นมาแล้วบ่ค่อยมั่นใจว่ามันแม่นแท้บ่ซั่นเพราะว่ามีหลายคนก็ถิ่มคือจังคนใจจะทุ่มเว้านะครับ อ่ะถ้าจะมาวัดค่าการนำไฟฟ้าของ ตัวสีแดงวัดไปแล้วนะพี่น้องเนาะนะครับอ่าห้าสิบวัดอีกมันสิซ้ำซาก ถ้าจะวัดค่าการนำไฟฟ้าของสีเขียวเลยนะครับตั้งไปที่ อี ซี นะครับพี่น้อง จุ่มลงไป นะครับมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ ศูนย์หนึ่งหกนะครับ นะครับแสดงว่ามีสารละลายอยู่ในนี้เนาะพี่น้องเนาะอาจจะเป็นปุ๋ยเป็นโปรตีนหรือเป็นหยังก็บ่รู้ล่ะครับละลายอยู่ในนี้นะครับ เอาอันนี้เขามาวัดค่าความเป็นกรดเป็นด่างตัวนี้วัดให้เบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เป็นด่างอ่อนๆนะครับ เจ็ดจุดเก้า นะครับพี่น้อง เจ็ดจุดห้า ถึง เจ็ดจุดเก้า นะครับตัวนี้วัดไปแล้วนะครับในคลิปก่อนเอาเขามาวัดเบิ่งของตัวนี้บัดนี้นะครับเป็นด่างคือกันป่ะเนื้อมันสีสมกิ้วเนื้อมันสีจังใดนะครับถ้ามันเป็นจุแบคทีเรียสังเคราะห์แสงคือกันเพียงแต่คนละสีซื่อๆความเป็นกรดเป็นด่างก็ต้องใกล้เคียงกันนะครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยววัดเลยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องเห็นไหมนะครับ มา อ่ะซึกเอาพี่น้องมัน ต้องใส่บริล่าง อ่ะไม่ ตัวนั้นได้เจ็ดจุดเก้า ตัวนี้ล่ะ โอ้ตัวนี้คือด่างแห้ง <laughs> ครับตัวนี้ได้ที่ เก้าจุดเจ็ด ค่อนข้างจะเป็นด่าง เป็นด่างค่อนข้างจะเป็นด่างมากเนาะพี่น้องเนาะนะครับได้เก้าจุดเจ็ดนะครับพี่น้องนะ นะครับ อ่ะนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพิ่นบอกว่า เป็นกลางหรือเป็นด่างนะครับพี่น้อง ด่างอ่อนๆนะครับแต่ตัวนี้ได้ถึงเก้านะครับพี่น้องครับเป็นด่างด่างก็ตัวนี้เยอะนะครับ อ่ะก็ด่างแค่นี้นะครับก็บ่มีผลนะครับเพราะว่าย่ามเฮาเอาไปใส่เฮากะ เจือจางกับน้ำอยู่แล้วนะครับพี่น้องอาใส่ได้คือกันนะครับก็แสดงว่าเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงคือกันเนื่องจากว่าอยู่ในสภาวะเป็นกลางหรือเป็นด่างเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะถ้ามันบ่แมนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมันก็คงจะ ค่าความเป็นกรดเป็นด่างคงจะต่างกันมากกว่านี้นะครับส่วนการนำไฟฟ้าการนำคือกันนะครับ การเลี้ยง การเลี้ยงด้วยอาหารชนิดเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าตัวนี้ได้สีเขียวตัวนี้ได้สีแดงนะครับพี่น้อง อ่ะนะครับพี่น้องท่านใดที่เฮ็ดขึ้นมาได้เป็นสีเขียวก็บ่ต้องถิ่มเด้อพี่น้องเด้อนะครับใส่ได้คือเก่านะครับคุณสมบัติอย่างต่างๆก็คือเก่านะครับพี่น้อง เพียงแต่ว่านานที่ปีหนมันจะเขียวให้เฮาเทื่อนึงนะครับโดยเฉพาะมือใหม่เป็นยังเฮ็ดยังเขียวที่อันนี้ก็บ่ฮู้นะครับ <laughs> ก็จะถ้าต้องเฮ็ดที่แรกอะ เขียวแน่แดงแน่แต่ละลามากก็เริ่มแดงนะครับ มือใหม่เฮ็ดส่วนใหญ่จะเขียว หรืออาจจะหนักใส่อาหารหนักเกินไปก็บอกบ่ถึงเนาะบางทีอาหารหนักเกินไป จุลินทรีย์กลุ่ม กลุ่มเขียวจะเริ่มเติบโตได้เร็วกว่าก็บอกบ่ถึงนะครับ แต่โอกาสที่จากเขียวเราเปลี่ยนเป็นแดงมีบ่พี่น้องก็มีคือกันนะครับ บางเทื่อเขียวมาคักๆแล้วไอ้สีแดงเกิดขึ้นตามหลังก็มี หรือบางเทื่อแดงมาคักๆแล้วกลายเป็นเขียวก็มีนะครับ มันกลับไปกลับมาเพราะว่ามันเป็นจุลินทรีย์อยู่ในกลุ่มเดียวกันพี่น้องมันกลมกลืนกันได้ มันสามารถอยู่ร่วมกันได้กันสีได้หลายสีนั้นก็จะกลืนสีอีกสีหนึ่งไปนะครับ ถ้าสีเขียวหลายกว่าเซลล์ของสีเขียวหลายกว่าก็จะกลืนเซลล์ของสีแดง แล้วก็จะเริ่มเติบโตขึ้นมา อยู่ในช่วงหนึ่งสีแดงจะเริ่มเติบโตขึ้นมาทันหรือจะเริ่มเติบโตเร็วกว่าในสภาวะที่เหมาะสมกับสีแดง มันก็จะกลืนสีเขียวไปจังซี่นะครับพี่น้อง เห็นมันสีแดงกลับไปกลับมาก็บ่ต้องไปตกใจว่ามันคือหลายสีหลายใจแต่ว่า มันเป็นแบบใดนี่ว่าซั่นก็บ่ต้องไปตกใจนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาอยู่นำกันได้นะครับ มันเป็นเพียงแค่คนละประเภทคือมีมีสีแดงกับสีเขียวเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะนะครับใส่ได้คือเก่านะครับอาท่านใดที่เฮ็ดเป็นสีเขียวมาก็บ่ต้องตกใจนะครับใส่ได้นะครับเฮ็ดไปเรื่อยๆสักวันก็จะเป็นสีแดง ท่านได้เฮ็ดสีแดงแล้วได้อยากได้เขียวเด้อสักวันก็จะเป็นสีเขียวนะครับพี่น้องมันมีโอกาสเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้นะครับฉะนั้นก็บ่ต้องตกใจนะพี่น้องเนาะใส่ได้คือเก่านะครับเอามื้อนี้ก็มาทดสอบให้เบิ่งน้องเบิ่งแล้วนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีแดงสีเขียวคุณสมบัติคือกันทุกอย่างใส่ได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่แต่สังเกตว่าสีแดงจะกินแห้งกว่าสีเขียวพี่น้อง <laughs> นะครับแต่กินเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าสีเขียวเนี่ยกินอ่อนกว่า นะครับสีแดงกินแห้งกว่าเนาะนะครับ อ่ะคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพื่อนที่นี่คลิปหน้ามีอย่างดีๆจังพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ